อีกาเถื่อน Channel ภูมิใจเสนอ นิยายภาพชวนสยองขวัญ เรื่อง ตำรวจล่าผี
16.05 น.สถานีตำรวจพญาไก กลับมาครบแล้วทุกคนสินะ พวกคุณเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมมาก เราทำคดีนี้มาตั้ง6 เดือนแล้ว ไม่มีอะไรคืบหน้าเลย พวกคุณมาแค่วันเดียวก็ปิดคดีได้ซะงั้น สุดยอดจริงๆ ฮ่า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  แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าใครฆ่าหมอผีโกะนั่นเลยนะคะ เรื่องใครฆ่าเจ้าหมอผีนั่นไม่ต้องเป็นห่วง เราอาจจะปิดคดีนี้ไปเลยก็ได้ แต่เรื่องใหญ่และน่ายินดีอย่างมากก็คือ พวกคุณทำให้กรมตำรวจของเราไม่ถูกเล่นงาน ถูกเล่นงานเรื่องอะไรเหรอคะ ลินไม่เข้าใจ ก็เรื่องคำสั่งยึดทรัพย์ของหมอผีโกะนั่นไงล่ะครับ อ้าว ก็หมอผีนั่นพัวพันคดียาเสพติด เราก็สั่งยึดทรัพย์ไว้ก่อนได้ไม่ใช่เหรอ ก็ใช่ โดยปกติมันควรจะเป็นอย่างนั้นแหละ แต่เจ้าหมอผีนั่น มันมีผู้มีอำนาจหนุนหลังอยู่ แม้แต่ผู้ใหญ่ในกรมก็ยังถูกกดดันเลย ถ้าเรายังหาพยานวัตถุไม่ได้ เราก็ต้องคืนทรัพย์สินทั้งหมด และอาจถูกฟ้องกลับด้วย โชคดีนะ ที่วันนี้ทีมของพวกคุณไปพบหลักฐานสำคัญของคดีเข้า ทำให้เรารอดพ้นวิกฤตครั้งนี้ ผมต้องขอขอบคุณจากใจจริงๆ เอาละ พวกคุณกลับไปพักผ่อนกันเถอะ วันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว พรุ่งนี้เราค่อยมาสรุปเรื่องหลักฐานและพยานวัตถุกัน ท่านผู้กำกับดูสบายใจขึ้นนะคะ ใช่ครับ ท่านเครียดเรื่องนี้มาเป็นเดือนแล้ว พักผ่อนให้เต็มที่นะครับ พรุ่งนี้เจอกัน 18:30 น.สุเมธาคอนโดมิเนียม เป็นยังไงบ้างเจ้าหวาน ได้ปะทะกับผีครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง สุดสยองพองขนเลยล่ะ ไม่คิดว่าจะได้เจอผีจะๆขนาดนี้ แถมได้สู้กันด้วย หวานนี่เก่งนะ ที่เอาตัวรอดได้ และไม่ได้รับบาดเจ็บ วิญญาณพวกนั้นเป็นวิญญาณอาฆาตขั้น4เลยล่ะ อันตรายมาก ถึงกับฆ่าคนได้เลยเชียวนะ จริงๆหวานก็พอจะรู้นะ ถึงได้รีบวิ่งออกมา แต่อีสารวัตรภาพนั่น อยากจะเกรียนสู้ผีขึ้นมา ถึงได้เจ็บตัว หวานต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะจ๊ะ เพราะเรากำลังจะเจอกับสิ่งเร้นลับที่อันตรายและยากจะเข้าใจ ดูอย่างเจ้าหมอผีโก๊ะนั่นสิ มีพลังอาคมแก่งกล้ามาก แถมยังมีลูกสมุนคุ้มกันอีกเป็นฝูง ก็ยังถูกฆ่าตายเลย และอีตาหมอผีนั่นจะทำอะไรกันแน่นะ โดยเฉพาะกับวิญญาณพวกนั้น และยังวิญญาณที่มาบอกทางเราอีก วิญญาณตนนั้นต้องการอะไรกันนะ เรื่องนั้นลินก็ต้องรู้ให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ดึกแล้วเข้านอนกันดีกว่านะ พรุ่งนี้จะได้ออกไปแต่เช้า ช่วยด้วย เอ๊ะ เสียงใครกัน คุณเป็นใครกัน คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ช่วยด้วย ช่วยเราด้วย มีอะไรให้ช่วยไหมคะ เอ๊ะ นี่เราฝันไปเหรือนี่ แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันนะ เช้าวันต่อมา แผนกสืบสวนสน.พญาไกร มีคนมาเช้ากว่าเราอีกนะลิน หน่วยพิสูจน์หลักฐาน สงสัยจะไม่ได้นอนกันทั้งคืนเลยนะ คุณลินคุณน้ำหวานเชิญทางนี้หน่อยครับ เมื่อวานหน่วยเก็บพิสูจน์หลักฐาน พบวัตถุพยานในบ้านหมอผีโกะเพิ่มเติมอีกหลายอย่างเลย มีทั้งยาเสพติด เงินสด พันธบัตร บัญชีเงินฝาก แล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆอีกเป็นจำนวนมาก และในนั้นยังพบตู้เซฟอีก2ตู้ด้วยครับ ในตู้เซฟนั้นมีอะไรเหรอคะ ตู้แรกมีรายชื่อคนตายกับใบเสร็จรับเงินครับ แล้วก็มีรูปถ่ายจดหมายอีกจำนวนหนึ่ง ส่วนตู้เซฟตู้ที่2 เจ้าหน้าที่กำลังพยายามเปิดอยู่ครับ เอ๊ะ รายชื่อที่ว่าเป็นของคนตายจากการถูกฆาตกรรมหรือเปล่าคะ อ๋อเปล่าครับ เป็นรายชื่อคนตายที่มีการแจ้งตายตามปกตินี่แหละครับ แต่ในรายชื่อส่วนใหญ่เป็นคนมีฐานะถึงฐานะดีมาก แล้วอีตาหมอผีโก้นั่น เอารายชื่อคนตายมาเก็บไว้ทำไมกันนะ นั่นสิครับ เรื่องนี้ผมคิดทั้งคืนก็ยังคิดไม่ออกเลย และจดหมายนั่นล่ะคะ เป็นหลักฐานสำคัญได้หรือเปล่า ก็ไม่เชิงนะครับ นี่ครับ เมื่อคืนผมเอาไปอ่าน 2-3 ฉบับแล้ว ก็ไม่มีอะไร มีอยู่เพียงฉบับเดียวที่พอจะนำมาตั้งข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวได้ แต่ก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่ไม่ค่อยมีน้ำหนัก นี่มันรูปผู้หญิงที่เราฝันเห็นเมื่อคืนนี่ ในจดหมายพวกนี้เขียนไว้ว่ายังไงเหรอคะ ผมว่าคุณลินเอาไปอ่านเองดีกว่านะครับ เรื่องมันค่อนข้างจะน่าเศร้านะแล้วทำไมหมอผีโกะถึงต้องเก็บของพวกนี้ไว้อย่างดี มันมีความสำคัญอะไรเหรอคะ เรื่องนี้ผมก็เดาไม่ถูกจริงๆนะครับ จากเอกสารที่เห็น ดูเหมือนว่าหมอผีโกะจะช่วยเอาเงินรักษาเด็กคนหนึ่งและหมดเงินไปจำนวนมากด้วย แต่ในที่สุดเด็กที่ป่วยนั่นก็เสียชีวิต ตอนนี้เรากำลังให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกับโรงพยาบาล เพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับเด็กคนนั้นเพิ่มเติม ถ้างั้นลินขอเก็บหลักฐานชิ้นนี้ไว้ก่อนนะคะ ได้ครับ แต่ถ้าได้เบาะแสอะไรช่วยแจ้งให้ผมทราบด้วยนะครับ ท่านผู้กำกับมาแล้ว เราไปสรุปหลักฐานทั้งหมดกันดีกว่า ผมอ่านรายงานแล้ว และพยานวัตถุที่เห็นอยู่นี้ ก็ถือว่ามีน้ำหนักพอที่จะเอาผิดเจ้าหมอผีนั่นได้ ซึ่งทีแรกผมคิดว่าจะเปิดแถลงข่าวเรื่องการตรวจค้นพยานวัตถุพวกนี้ แต่ก็ มีอะไรเหรอครับท่านผู้กำกับ ทางผู้ใหญ่สั่งห้ามเราแถลงข่าว จนกว่าจะจับคนที่ฆ่าเจ้าหมอผีนั่นได้เสียก่อน ทำไมทางผู้ใหญ่ถึงกลับมาเร่งรัดคดีนี้อีกล่ะครับ ผู้ต้องหาสำคัญก็เสียชีวิตกันไปหมดแล้ว ที่จริงทางกรมน่าจะพอใจให้ปิดคดีได้นะครับ ก็ใช่ ผมก็คิดอย่างพวกคุณนั่นแหละ คนชั่วตายหมดแล้ว แล้วทางกรมจะเอาอะไรอีก แต่ที่แย่ก็คือ เราต้องหาหลักฐานว่าใครฆ่าเจ้าหมอผีนั่น เราต้องจับกุมให้ได้เร็วที่สุด เอ๊ะ เราก็ส่งสำนวนคดีและผลการพิสูจน์หลักฐานให้สำนักงานสอบสวนกลางไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ ในนั้นก็ระบุว่าหมอโกะและพวกไม่ได้ถูกฆาตกรรม ก็ใช่ แต่พวกเขาไม่เชื่อนะสิ และก็คิดเหมือนเรานะว่า เจ้าหมอผีและพวกไม่ได้ถูกฆ่าตาย ว่าแต่จากการลงพื้นที่ครั้งนี้ ทีมคุณได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการตายของคนพวกนั้นอีกไหม ก็มีนะครับ แต่ผมเกรงว่าพูดไปแล้วท่านจะไม่เชื่อนะสิครับ อ้าว มีอะไรคุณก็พูดไปสิ หมอผีโก้นั่นถูกฆาตกรรมจริงๆครับ แต่ไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ ว่าไงนะ คุณไปกับหน่วยงานลึกลับนี่วันเดียว ถึงกับเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจกันเลยเหรอ ไม่ใช่แค่สารวัตรป้องคนเดียวหรอกครับที่เชื่อ ผมก็ด้วย อะไรกัน นี่พวกคุณเป็นบ้าอะไรกันไปหมดแล้ว ขออนุญาตท่านผู้กำกับค่ะ ตู้เซฟใบสุดท้ายเปิดได้แล้ว ในนั้นมีของสิ่งนี้อยู่ มันเป็นอะไรหรือนี่ หน้าตาแปลกๆ อะ อย่าเปิดนะคะท่าน ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ และคอยติดตามผลงานของเราในลำดับต่อไปด้วยนะครับ